สวัสดีค่ะ วันนี้ Storyland มีเรื่องมาเล่า และเราจะมาเล่าถึงเรื่อง Bitcoin Bitcoin คืออะไรคะ ถ้าตามภาษาชาวบ้าน Bitcoin ก็คือเงินดิจิทัล เงินดิจิทัลเป็นเงินที่จับต้องไม่ได้ แต่อยู่ในโลกสมมุติ เปรียบเสมือนกับหนังเรื่อง Matrix นะคะ ที่เราดูว่าพระเอกเข้าไปในระบบอะไรประมาณนั้น ถ้าตามภาษาของคนคิดค้น มันก็คือตัวเลขในบัญชีดิจิทัล ซึ่งมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า บล็อกเชน มาทำให้มั่นใจได้ว่าตัวเลขนั้นๆ จะไม่หายไป ก็แค่นั้นเองล่ะค่ะ ซึ่งคนคิดค้นเขาก็สร้างทฤษฎีนี้ขึ้นมาเองนะคะ โดยกลุ่มคนที่คิดค้นบิตคอยน์ขึ้นมานั้น ได้บอกเอาไว้แล้วว่าบิตคอยน์จะมีแค่ 21 ล้านเหรียญเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าใครได้ถือครองก็ถือว่าได้ถือครองของหายากนะคะ เอ้า แต่มันจับต้องไม่ได้นะ ก็ถูกต้องค่ะ จับต้องไม่ได้ แต่ถ้าสมมติมีคนนึงบอกว่าเหรียญบิตคอยน์ราคา 100 อีกคนเดินมาเห็นด้วย แล้วขอซื้อต่อที่ 1,000 ราคา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คนอื่นที่เห็นต่อๆกันก็จะบอกว่าของชิ้นนี้ราคาดีค่ะ และขอซื้อต่อที่ราคาแพงขึ้นเรื่อยๆ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาของบิตคอยน์พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และนั่นก็คือกลไกการทำราคาของเงินดิจิทัลนั่นเองค่ะ ลักษณะก็คล้ายๆกับทองคำนั่นแหละค่ะ ที่ต้องขุด แต่ขุดในโลกดิจิทัลนั่นเอง บิตคอยน์สามารถแลกเป็นเงินได้ในแพลตฟอร์ม ซื้อขายต่างๆ ตราบเท่าที่มีคนซื้อและมีคนขายนะคะ นอกจากนี้ยังมีร้านค้าที่ยอมรับการชำระสินค้าด้วยบิตคอยน์แต่ก็ยังไม่เป็นที่แพร่หลายนัก โดยเฉพาะในประเทศไทยยังไม่มีร้านค้าใดที่ยอมรับการชำระสินค้าด้วยบิตคอยน์เลยแม้แต่ร้านเดียวนะคะ ที่สำคัญบิตคอยน์ยังไม่ได้รับการรับรองจากธนาคารใดๆ มีเพียงประเทศเดียวเท่านั้นคือประเทศเอลซัลวาดอร์ที่ให้การรับรองบิตคอยน์เป็นประเทศแรกของโลกและเป็นประเทศเดียวค่ะ แล้วก็ดูเหมือนว่าการเข้าตลาดของเอลซัลวาดอร์นั้นจะช้าไปกว่าคนอื่นหลายปีเลยทีเดียว หลังจากการทยอยกว้านซื้อตั้งแต่ราคา 42,000 เหรียญจนถึงราคา 35,000 เหรียญ ตอนนี้ราคาของบิตคอยน์ก็ตกลงมาอยู่ที่ 29,000 เหรียญแล้วค่ะ สรุปให้ง่ายๆอีกแบบนะคะ เราสามารถเปรียบเทียบเงินดิจิทัลได้ว่าคือสกุลเงินแบบหนึ่ง หรือสินค้าตัวหนึ่งที่ไม่มีตัวตน ซึ่งเมื่อคุณซื้อแล้ว คุณก็ต้องภาวนาให้มีคนมาขอซื้อต่อจากคุณในราคาที่สูงกว่า ที่สำคัญ คุณต้องชี้และเชียร์ให้คนอื่นซื้อให้ได้ค่ะ เพราะราคาของเหรียญดิจิทัลนั้นจะขึ้นหรือลง มีปัจจัยแค่ผู้ซื้อกับผู้ขายเท่านั้น ผู้ซื้อเข้าซื้อมาก ราคาก็พุ่งค่ะ ผู้ถือเหรียญขายเหรียญออกมาเยอะ ราคาก็ลงค่ะ ปัจจัยมีเพียงเท่านี้เองจริงๆนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือพ่อมดแห่งการลงทุน ผู้ร่ำรวยติดอันดับโลก โดยมีสินทรัพย์เป็นแสนล้านดอลลาร์ ได้กล่าวถึงบิตคอยน์ไว้ว่า ถ้าหากคุณนำบิตคอยน์ทั้งโลกมารวมกัน แล้วเสนอขายให้ผมในราคา 25 เหรียญ หรือประมาณ 700 บาท ผมจะไม่เอามัน เพราะผมไม่รู้จะเอามันไปทำอะไร ผมก็จำเป็นต้องขายมันกลับไปให้คุณไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพราะมันไม่สามารถให้ผลตอบแทนอะไรได้เลย ต่างจากการลงทุนในอพาร์ตเมนต์ซึ่งจะให้ค่าเช่ากับผม และการลงทุนในการเกษตร ซึ่งก็จะให้ผลผลิตทางด้านอาหารออกมานั่นเอง และนี่คือบทสรุปของ Bitcoin หรือเหรียญดิจิทัลสกุลหนึ่งนะคะ และเหรียญดิจิทัลสกุลเงินอื่นๆ ก็มีกลไกการทำงานเหมือนกับ Bitcoin เหมือนกันค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Storyland มีเรื่องมาเล่า